ฉันพร้อมที่จะแต่งงานกับโทนี่แล้ว รักรักเหลือเกิน
เจ้าบ่าวสวมแหวนได้ แต่งงานกับฉันนะอนงนา
โอเคจ้า นี่ฉันว่าฉันไม่สบาย ฉันไม่สามารถไปกับพวกเธอได้ฉันขอโทษด้วยนะอ้าวก็ที่ว่าจะไปล่าท้าผีกันไม่ได้ไปงั้นหรอ นี่ Avatar World เขาอัปเดตใหม่นะ อย่าไปสนใจเลยนะ เธอไม่ไปก็ช่างเธอสิ พวกเราไปกัน3คนดีกว่า เนี่ยก็ได้เวลาจะขึ้นเครื่องแล้วไปกันเถอะ สวัสดีจ้ะพวกเรา3คนเป็นพวกแปลกประหลาดชอบล่าท้าผี และตอนนี้ได้ยินว่ารีสอร์ทมันเปิดใหม่ พวกเราก็เลยขึ้นเครื่องบินไปเลย ใช่ ไปเลยทุกคน ไปเจอกันที่นู่นเลยนะ
มีเรื่องเล่าว่าในอดีต100 ปีก่อนนั้นมีครอบครัว2ครอบครัวได้สร้างรีสอร์ทมา2แห่งแต่ว่าพวกเขาต้องแข่งขันกัน แต่เวลาผ่านไปลูกสาวและลูกชายของเขาต่างตกหลุมรักกันทำให้พวกเขานั้นบาดหมางกันในที่สุด พวกเขาขัดขวางลูกสาวลูกชายไม่ให้คบกัน จนกระทั่งพวกเขาได้ตายจากกัน กลับกลายเป็นว่าลูกสาวเขานั้นวิญญาณติดอยู่ที่รีสอร์ทแห่งนี้ และวิญญาณลูกชายก็อยู่อีกรีสอร์ทหนึ่ง กลายเป็นว่าทั้งสองคนนั้นบาดหมางกันทำให้เกิดการแข่งขันกันว่ารีสอร์ทใครจะน่ากลัวกว่ากันตอนที่พวกเขาตายพวกเขาไม่ได้รู้เหตุผลด้วยซ้ำว่าตายเพราะอะไรแล้วก็ทำไมพวกเขาต้องเกลียดกัน
รีสอร์ทฉันต้องสวยกว่าแน่นอน
สวัสดีจ้าฉันตายมา100 ปีแล้วนะและตอนนี้ฉันได้ยินว่าจะมีลูกค้าเข้ามา ฉันก็ต้องรีบทำความสะอาด และฉันชื่อว่าอนงนะเรียกฉันว่าอนงเฉยๆก็ได้ โอ้ดูเหมือนว่านี้มันยังไม่พับสวยเลย นี่ฉันทำใหม่แล้ว เช็คโทรศัพท์สิมันใช้ได้ไหมโอ้โอเคเลยแน่นอนฉันมั่นใจว่ารีสอร์ทของฉันจะต้องดีกว่าในนั่นแน่ตอนนี้พวกเขาได้แข่งขันธุรกิจเปิดรีสอร์ทผีแล้วทิชชู่ก็ครบแล้ว ลูกค้าก็จะมาแล้วดีใจจังเลย เช็คบัวรดน้ำซิออกปกติไหมโอ้เลิศเลยจ้าจะบอกว่าฉันอยู่ที่นี่มา100 ปีแล้วยังไม่เคยได้ไปไหนเลย หลังจากที่ทะเลาะกันในวันนั้นแล้วฉันก็ตายที่นี่ โอ้แย่จังเลยนะทำไมกันนะทำไมฉันยังไม่ไปเกิดอีกโอ้ฉันขอเช็คของก่อนนะเลิศเลยอนงเธอไม่รู้เหตุผลว่าทำไมเธอถึงตายแล้วก็ทำไมถึงไม่ได้ไปเกิด แต่ว่าเธอก็เป็นผีที่ทำหน้าที่ได้ดีที่สุดเพราะว่าตั้งแต่พ่อกับแม่เธอตายไป เธอก็รับหน้าที่นี้แทนโอเค ตอนนี้ก็เริ่มเข้าที่แล้วดูเหมือนว่ารีสอร์ท100 ปีของฉันก็ยังรดอยู่เหมือนเดิมนะของในตู้เย็นก็ครบแล้วจอยทำหน้าที่ได้ดีมาก และจอยเป็นคนที่ดูแลทั้งสองรีสอร์ทแห่งนั้นเขาจะคอยทำหน้าที่แทนคุณผีผีทั้งหลาย ไปที่รีสอร์ท100 ปีของโทนี่โทนี่เคยเป็นเด็กหนุ่มที่ตกหลุมรักกับอนงแต่ว่าเขาไม่รู้ว่าพ่อกับแม่พวกเขานั้นสาปให้พวกเขาเฝ้าดูแลรีสอร์ทแห่งนี้ แล้วก็พวกเขาก่อนตายก็เข้าใจผิดกันอนงและโทนี่จึงไม่ถูกกันมาในที่สุดรีสอร์ทฉันน่ะดีกว่าดูสิมีที่นอนแบบนี้ด้วยไอ้อนงคงทำไม่ได้แล้วสิเฮ้อไปตรวจเช็คความเรียบร้อยก่อนนะไฮไลท์เลย สามารถเรียกแม่บ้านทำความสะอาดห้องได้ แต่ว่าฉันทำอยู่ไม่เป็นไรว่าแต่ไอ้จ้อยเมื่อไหร่จะมาวันเนี้ยมัวแต่ไปบ้านยายนั่นเฮ้อช่างเธอฉันตรวจเช็คความเรียบร้อยก่อนก็แล้วกันที่นอนก็นุ่มเหมือนเดิมเยี่ยมเลยฉันว่ารีสอร์ทฉันเจ๋งกว่าเป็น100 เท่า ไม่เหมือนกันสักนิดใครบอกว่าเหมือนนี่คือรีสอร์ท100 ปีที่ดีที่สุดคิดว่าถ้าใครจะมาล่าท้าผีนะฉันว่ารีสอร์ทฉันตอบโจทย์สุดๆไปเลย มีครบทุกอย่างเดี๋ยวเคาะฝุ่นออกก่อนนี่แน่นี่แน่แต่ได้ยินว่าลูกค้าฉันก็จะมาด้วยนี่นาการแล้วฉันต้องเช็คให้สะอาดแล้วก็ทำความสะอาดโอ้ดูเหมือนว่าจะมีรหัสด้วยนะ 777แน่เลย โอ้โห ของขลังนี่หว่าโอเคมันยังอยู่ดีอยู่ในนี้แหละเข้าไปไม่ต้องเอามาเอาละดูเหมือนว่าตรงนั้นยังไม่เรียบร้อยดีนะฮัลโหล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 ได้ยินไหมลืมไปเป็นผีทั้งโทนี่และอนงก็เป็นคนที่ชอบความสะอาดแล้วก็เรียบร้อยมากแต่ว่าบางครั้งโทนี่ก็ได้ทำตัวแบบงี่เง่าโอ้ยยืมเช็ดหน่อยละกันคงไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวพับคืนแบบนี้เลยนี่เสร็จแล้วเฮ้ยกระจกเห็นผีได้ไงเนี่ยไอ้โทนี่ทำไมไม่มาเช็ดเนี่ยดูเหมือนว่าข้างในจะเป็นจดหมายอะไรสักอย่างอ๋อรหัสแน่เลยเอาละต้องไปเช็คที่อาบน้ำบ้างโอเคยังโชคดีที่มันยังดีอยู่ว้าวนี่ฉันมีครบหมดเลยไม่ว่าจะเป็นครีมกันแดดยาสีฟันยาทาผิวยาทาผิวคืออะไรวะไม่เป็นไรฉันมีครบเหมือนยายนั่นแน่นอนแล้วก็ครีมแตงโมยาสระผมแตงโมมะพร้าวส้มโอแตงโมได้เวลาไปนั่งรอลูกค้าแล้วน่าจะเป็นสาวๆสวยๆสักคนนึงนะเพราะว่าที่นี่ฉันต้อนรับแค่ผู้หญิงมาสักทีทีและในที่สุดทั้ง3คนก็ได้เดินทางมาถึงรีสอร์ท
สวัสดีครับผมจ้อยครับเป็นผู้ดูแลตัวแทนนะครับผมแต่ที่นี่มีกฎนะครับ
รีสอร์ท100 ปีของเราต้องมีคนอยู่ที่นี่2คนแล้วก็อยู่อีกหลังหนึ่ง1คนได้แน่นอนจ้ะเดี๋ยวฉันจะไปอยู่คนเดียวก็ได้
เธอโอเคเหรอ
ไม่เป็นไรฉันโอเคงั้นก็แยกย้ายกันนะฉันกับใบหยกจะอยู่ที่นี่แล้วเดี๋ยวเจอกันตอนบ่ายๆนะ
โอเคครับคุณชื่อคุณกิ่งใช่ไหมคุณกิ่งต้องไปพักอีกบ้านหลังนึงนะจ๊ะไม่ต้องกลัวนะครับมันเป็นกฎเล็กๆของที่นี่จ้าจ้าจ้าโอเคเลยบ๊ายบายนะมาครับจ้อยถือช่วย
กิ่งแก้วใบหยกทั้ง3คนก็จะมาล่าท้าผีที่นี่เพราะว่ารีสอร์ท100 ปีแห่งนี้ตำนานเล่าว่าเป็นรีสอร์ทที่โหดร้ายที่สุดแล้วก็น่ากลัวที่สุด
นี่มันจะน่ากลัวไหมเนี่ย
อยู่ดีๆทรงผมเธอก็เปลี่ยนไปเนี่ยไม่มีลมสักนิดฉันว่านะพวกเราใกล้สู่ความเป็นผีแน่ๆเลยสุดยอด
สวยจังเลยนะคะ
ดูเหมือนกิ่งเนี่ยจะชอบมากเลย
โอเคครับถ้าจะเรียกใช้จ้อยก็บอกนะครับเดี๋ยวจ้อยจะอยู่แถวๆนี้แหละขอบคุณมากนะจ๊ะคุณจ้อยไปแล้วนะครับ
โหสวยจังเลยในที่สุดผีตัวนี้ก็ออกมาแต่ว่าก็เขาก็มองไม่เห็นเหมือนเดิมอะไรกันไม่เห็นฉันหล่นนี่เสียใจจัง
อุ้ยดีจังเลยนะเก็บของดีกว่าโอ้ฉันเหนื่อยจากการนั่งเครื่องบินมากขอนอนสักงีบละกัน
และในที่สุดกิ่งก็เผลอหลับไปและทำให้โทนี่นั้นก็เดินมาดูเธอแล้วก็คิดว่าเธอต้องดีใจแน่ๆที่มีขนมมาให้แบบนี้
ตกใจหมดแล้วนี่อะไรเนี่ยมีขนมมาตอนไหนเนี่ยฉันไม่ได้เอามานะเฮ้ยหลอนจริงๆด้วยฉันชอบมากเลย
พวกเขาไม่เคยกลัวผีอยู่แล้วแต่ว่าพวกเขาแค่ชอบมาลอง
ไหนขอลองชิมสิขนมผีจะอร่อยขนาดไหนอร่อยมากๆ
ตัดมาที่แก้วก็กำลังจะอาบน้ำอยู่นั้นโอ้สดชื่นมากๆเลยและฉันก็ได้เรียกเขาว่า
หยกเอาสบู่มาให้ฉันหน่อย
แต่แก้วก็ไม่รู้ว่าใครเป็นคนยื่นสบู่ให้เธอเธอก็ยังมองไม่เห็นผีตัวนี้อีกซึ่งผีตัวนี้ก็คืออนงที่ take care ดูแลลูกค้าอย่างดี
สงสัยแก้วแน่ๆเป็นคนแกะขนมให้น่ารัก
และแล้วพวกเขาก็ได้ตัดสินใจเปลี่ยนเสื้อผ้าให้เสร็จใบหยกก็ได้เตรียมกล้องเพื่อที่จะทำการล่าท้าผี
ไหนแกอยู่ไหน
ฉันเห็นผีแล้วอุ้ยดีใจสุดๆไปเลยว่าแต่ว่าข้อมูลในอินเทอร์เน็ตก็ให้เยอะมากเลยนะว่าที่นี่เป็นรีสอร์ท100 ปีที่น่ากลัวที่สุด
แล้วอยากจะเห็นคุณอนงแล้วแหละ
บ่ายวันนั้นพวกเขาก็ได้มานั่งเล่นด้วยกัน
ฉันดีใจที่สุดฉันเจอผีแล้ว
ว่านะพวกเราลงไปทะเลดีไหมเผื่อเราจะได้เจอผีทะเลด้วยอย่างเงี้ย
โอเคเลยลด
ตั้งแต่ฉันมาที่นี่นะฉันก็สัมผัสได้นะว่าฉันสัมผัสถึงผีอ่ะทุกคนสัมผัสถึงไหม
ฉันก็มองเห็นเหมือนกันผ่านกล้องนะ
ส่วนฉันผีเอาขนมมาให้อ่ะสุดยอดไปเลยบ่ายวันนั้นพวกเขาก็ได้ไปเล่นที่ทะเล
โอ้ทะเลที่นี่สวยมาก
นี่กิ่งอย่าเอาแต่อ่านหนังสื
อสิ ไม่ใช่หรอกใบหยก นี่มันหนังสือประวัติศาสตร์เกี่ยวกับรีสอร์ท100 ปีแห่งนี้แหละ พอจะมีวิธีที่จะทำให้พวกเขาออกมาไหม เพราะว่าในประวัติเนี่ยพวกเขาทะเลาะกันแล้วก็ไม่เข้าใจกัน มีสิมีสิให้ไปตอน6 โมงก็จะเจอเขาเลยใบหยกถ่ายไว้นะ ในที่สุดพวกเขาก็กลับมาที่รีสอร์ทแห่งนี้ในตอน6 โมงไหนอะฉันยังไม่เห็นเลย เอ๊ะ เดี๋ยวเดี๋ยวฉันจะลองโทรศัพท์ดีกว่าเผื่อเขาได้ยิน เฮ้ยพวกเธอเห็นฉันเหรอเนี่ยในที่สุดพวกเขาก็จับอนงได้เป็นแปลกใจมากเลยทำไมพวกเธอเห็นฉันได้เนี่ยพวกเธอเป็นใครกันเนี่ย สรุปแล้วรู้ไหมกว่าจะมีคนเห็นฉันเนี่ยเป็น100 ปีแล้ว ไม่คิดว่าพวกเธอจะเห็นฉันนะ ขนาดจ้อยยังไม่เห็นฉันเลย แต่ว่ากิ่งแก้วใบหยกก็ได้โกหกผีตัวนี้ไปว่าที่พวกเขาสามารถเจอเธอได้ เพราะว่าโทนี่นั้นเป็นคนบอกวิธี และมันยิ่งทำให้เธอนั้นโมโห เธอจึงเดินทางไปที่รีสอร์ทแห่งนั้นเพื่อไปด่าโทนี่ไอ้นี่มันแย่มาตั้งแต่100 ปีแล้วนะ
ไรกันฉันทำอะไรผิดเนี่ย
นายไปบอกวิธีทำไมเล่าอะไรของนายเนี่ย
จะบ้าแล้วใครจะไปบอกวะ
หยุดกันก่อนหยุดทะเลาะกันก่อนที่สุดกิ่งก็ได้อ่านประวัติเกี่ยวกับรีสอร์ทแห่งนี้ทั้งสองคนให้เขาฟังเดี๋ยวก่อนนะคะ จริงๆแล้วสมัยก่อนน่ะ คุณพ่อคุณแม่พวกคุณน่ะ พวกเขาใส่ร้ายทำให้พวกคุณทะเลาะกันแต่ดันพวกคุณตายก่อนนะสิเป็นว่าที่พวกคุณทะเลาะกันอยู่อะพวกคุณเข้าใจผิดกันนะคะถ้าไม่เชื่อก็ไม่ต้องเชื่อถ้าเชื่อก็ต้องเชื่อ
พูดอะไรอ่ะ
ฮะจริงเหรอเนี่ยและย้อนกลับไปตอนที่100 ปีก่อนกับแม่พวกเขายังกีดกันอีก
โอ้จริง ๆ ด้วย จริง ๆ แล้วฉันรักเธอมาตั้งนานแล้ว
นี่พวกเราเอาแต่ทะเลาะกันเหรอเนี่ยฉันขอโทษนะ
ฉันก็ขอโทษด้วย
ถ่ายไว้ถ่ายไว้นี่นี่นี่ถ้าเข้าใจกันแล้วเอาอย่างนี้ไหมอยากแต่งงานกันไหมจ๊ะเดี๋ยวฉันน่ะพวกฉันจะจัดงานแต่งให้ที่ริมทะเล
ขอบคุณมากๆเลยนะ
โอเคเลย ในที่สุดพวกเขาก็จะได้แต่งงานกันแล้วล่ะก่อนกลับบ้านเนี่ยพวกฉันก็จะจัดงานแต่งให้นะ ถ้าพวกนายแต่งงานกันไปแล้วเนี่ยเดี๋ยวพวกฉันจะมาซื้อรีสอร์ทสร้างต่อนะจ๊ะ
โหการตลาดมากเยนี่
โอเคจ้ะซื้อเซ็ตใหม่มาต้องได้ใช้เนาะว้าวชุดสวยมาก โอเคจ้ะพร้อมแล้วนะที่สุดพวกเขาก็ได้เข้าวิวาห์แต่งงานกัน เรื่องเมื่อ100 ปีก่อนก็ได้จบลงไป เจ้าสาวผีสิงเดินไปหาเจ้าบ่าวผีสิงได้เลยจ้ะฉันพร้อมที่จะแต่งงานกับโทนี่แล้ว รักรักเหลือเกิน
เจ้าบ่าวสวมแหวนได้ แต่งงานกับฉันนะอนงนา
โอเคจ้า รักเหลือเกินถึงแม้จะเป็นผีพวกเขาก็ได้ครองรักกันในที่สุดก็จบลง จริงแล้วพวกเราไม่ได้มาล่าท้าผีหรอกนะ พวกเธอก็ดูชุดฉันสิฉันน่ะลูกประธานบริษัทฉันน่ะจะมาซื้อรีสอร์ทแห่งนี้ แต่ว่ามันมีผีฉันก็เลยต้องมาจัดการเอง เรื่องก็มีอยู่แค่นี้แหละจ้าโอ้โหร้ายมากๆเลยนะจ๊ะพวกนี้เนี่ยเป็นว่านะจ๊ะเรื่องก็จบลงไปแล้วเดี๋ยวเราไปเจอเรื่องหน้าเลยนะต้าเวอร์อัปเดตเยอะมากพี่ไอขอตัวไปเล่นก่อนนะ อันไหนๆชาเขียวโชว์ step สินี่น่ารักสุดๆไปเลย
ขออ้อนหน่อย
บ๊ายบาย
Candy Pinky.